สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรี ผมช่างใหญ่นะวันนี้ จะมาสอนตัดผมทรงบ๊อบทุยกลาง ได้รับเกียรติจากคุณสุราชบุรีนะครับเดินทางมาตั้งแต่ คุณแถว แสมดำใช่ไหมพระรามสองนู่นนะ เพื่อจะมาเอาทุยนะครับ แล้วก็ตกลงกับช่างใหญ่ว่าจะตัดความ ยาวออกไปแค่เซนเดียว เป้าหมายคือจะทัดหูได้ความทุย นะครับก็มาแอบดูศีรษะลูกค้านะว่าศีรษะลูกค้า จะมีจุดบกพร่องตรงไหนบ้าง จุดที่หนึ่งครับก็คือบริเวณจุดแผลเป็นตรงนี้ มาดูแผลเป็นครับเนี่ยจุดที่หนึ่ง แผลเป็นตรงนี้นะ ครับจุดที่สองบริเวณฟอนต์ส่วนหน้าเนี่ยบาง ก็คือพูดง่ายๆคือส่วนหน้าใบหูทั้งหมดคือบาง เนี่ยตรงเนี้ยบาง ช่างใหญ่ช่วยอะไรไม่ได้เลย ช่างใหญ่จะตัดปลายตรงอย่างเดียว ไม่ต้องสไลด์ไม่ต้อง layer อะไรทั้งสิ้นเลย ตัดกรอบทรงอย่างเดียว เพื่อหาฐานความยาวเฉยๆนะ ส่วนด้านหลังอ่ะผมเยอะหน่อยพอได้อยู่ก็ยกทุยขึ้นให้ลูกค้าแค่นั้นเอง ความยาวตรงนี้ไปตกลงกันเอาเองนะ เพราะอะไรเป็นลูกค้าของช่างใหญ่นะครับไม่ใช่ลูกค้าของนักเรียนนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ไปคุยกันเอาว่าจะเอา ทุยต่ำทุยกลางทุยสูงหรือตัดเป็นนักเรียนไปบ๊อบนักเรียนก็ว่ากันไปนะ ลูกค้าหัวเป็นไงมั่งครับคุณสู่หัวเป็นไงก็ไม่ถึงขนาดแบนมากนะครับมีความทุยโค้งบ้าง เล็กน้อยนะครับก็คือทุยประมาณ 30% อีก 70% เราก็ยกทุยขึ้นมาเติมให้มันเต็ม 100% แค่นั้นเอง นะครับก็มาดู แบ่งผมนะครับแบ่งผมมุมฉากขึ้น นะครับ ผมจะแบ่งผมแค่3ชั้นนะครับ แบ่งผม3ชั้นพอ นะครับ ผมจะยก ชั้นที่3ขึ้น นะครับ45องศาแล้วสับแซก ความยาวกี่นิ้ว ความยาวผมตัดไว้3นิ้วนะ ครับ เอาชั้นที่2ขึ้นมา ยก45องศาตัด3นิ้วเช่นกัน นะครับแล้วก็อะไร เอาชั้นที่1ขึ้นมา ยก45องศาแล้วสับแซก ผมออกเท่าไหร่ผมออกแค่เซนเดียวความยาวจะเหลืออยู่เท่าไหร่2นิ้วนะ มันจะ2นิ้ว3นิ้วไล่ขึ้นไปนะครับ layer ขึ้นไป นะครับแบ่งผมชั้นที่3ขึ้นมา ยก45องศา guideline อยู่นี่ตัด ขีดเอาชั้นที่2ขึ้นมานะครับ ชั้นที่1ยกขึ้นมา สับแซก นะครับ แล้วก็อะไรเอาชั้นที่3ขึ้นมา ยก45องศาแล้วสับแซก สับแซก45 องศา ชั้นที่หนึ่ง ผมตัดถอยหลังลงมานะ ความยาวออกเท่าไหร่เอาความยาวออกไปเท่าไหร่เซนหนึ่งตัดเลย ตัดหาฐานความยาวเลยนะ point cutting ตัด point cutting ทั้งซ้ายและขวานะครับ เพื่อหาฐานความยาวนะ ตรงเนี้ย point cutting โอเค เสร็จแล้วเอาชั้นที่สองลงมานะครับ ยกชั้นที่อะไร ชั้นที่สี่นะครับ45 องศา ชั้นที่5 45 องศา ชั้นที่6ชั้นที่7ชั้นสุดท้าย ตัดเท่ากับ guideline ยกชั้นที่4ด้านข้างโน้มมาด้านหลัง สับแซก จังหวะที่2สับแซก ชั้นที่4 45 องศาสับแซก
เออ หัวเบี้ยวนะบอกไว้ก่อนนะ แป๊บนึงหล่อๆนะ
เอียงคอนิดนึง ด้านข้างผมลูกค้าบางเราก็ตัดเชื่อม แบ่งทั้งสองชั้นก็พอ เราจะคอนเน็กจะเชื่อมหน้าหลังเข้าหากัน หวีข้ามหูมานะครับ หวีข้ามหูมาเอานิ้วกลางกดมา ตัดออกเท่าไหร่ผมตัดตรงๆไปเลยนะครับตัดตามกดฐานนิดเล็กน้อยนะถ้าตัดเท่าฐานนะถ้าแห้งเจอหูมันเด้งขึ้นใช่ไหม แล้วตัดตามกดฐานนิดเดียว แค่นี้ เผื่อผมเด้งขึ้น ผมเด้ง ลงมา ข้ามหูกดเหนือไปหู เหมือนเดิมตัดตามกดฐานเล็กน้อย ไปรอดูตอนแห้งแล้วก็มาแต่งอีกทีหนึ่ง ข้างนี้ก็เหมือนกัน จับไว้โอเค นะครับกรีดไปไหน แบ่งสองชั้นก็พอผมบาง หวีข้ามหูมานะครับ กดเหนือใบหูไว้ กดกลางใบหูอะไรแล้วก็ติ่งหูไว้ เนี่ยฐานอยู่นี่ตัดต่ำก่อนเลย ฐานทรงเล็กน้อยนะ รอตอนแห้งที่มาดู จะชอบเด้งขึ้นมา ข้างหน้าผมสไลด์นิดนึงนะ นี่นะขึ้นครับ ลูกค้าป้าใบจะไว้ทัดหูด้วย ตรงเนี้ยไม่มีผมให้สไลด์หรอกแต่ผมจะเก็บไปปลายก่อนเล็กนึง แต่งทรงให้มันเรียบร้อยหน่อย เนี่ยตัดออกไปเลย ต่ำกว่าอะไรต่ำกว่า จมูกเล็กน้อย ตัดตรงๆไปเลย นะครับ ข้างหน้ากับนมอ่ะ ตัดตรงๆไปเลยโชะ แล้วก็หวีอะไรหวีผมมาหลังบ้านนะ ยกเท่าไหร่ ยก45 องศาก็พอ เพราะผมต้องการทุยอะไร ทุยกลางไม่ต้องไปยกสูง สับแซก แซก เนี่ยแค่นี้ก็ตัดแค่นี้ก็เปลี่ยนแปลงแล้วทรงผมอะ พอเดินเข้ามาในร้านช่างใหญ่แอบดูตั้งแต่ก่อนสระแล้ว ว่าลูกค้าเขาจะเลือกทรงอะไร มีความเป็นไปได้ไหมถ้ามีการยกทุยขึ้น แค่นี้ เอาแมสเอาผมหน่อย เอาไปเลยก็ได้เอาไปเลยแป๊บหนึ่ง นะครับให้ลูกค้าถอดแมสออกแป๊บหนึ่งนะครับผมจะเช็คบริเวณไหน เช็คผมบริเวณ หน้าหูหลังหูบริเวณเนี้ย มันเป็นพื้นที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อน ผมมันไขว้ไปไขว้มามั่วซั่วอยู่เนี้ย เราก็ใช้หวีด้านทีนะเนี่ยด้านทีนะ ค่อยๆลากออกกด0 องศานะ แต่ต้องกดข้ามหูนะเดี๋ยวเอียงคอเล็กน้อยโอเค เห็นไหมแล้วก็มาเก็บบริเวณไหน จุดข้อต่อจุดข้อต่อนิดเดียว ล็อกเอาหวีล็อกไว้ ให้ผมตก0 องศาธรรมชาตินะแล้ว point cutting point ถ้าผมบางคุณก็ตัดตรงไปเลยนะครับไม่ต้องมา point อย่างนี้ อันนี้ช่างใหญ่ต้องการให้ผมมันหนา นะครับแล้วก็ soft นุ่มด้วย นะ point ผม point จากบนลงล่างเลย point จากอะไรเฉียงเฉียงกันไกลเนี่ย บิดกันไกลด้านซ้ายเล็กน้อยนะ เพื่อปรับมุมให้มัน งับผมไง นะครับแต่ไม่งับคอนะ ฐานมันก็จะเท่ากันเนี่ย ไม่สวยก็ตัดตรงช่วยด้วย ตัดจากไหนจากหลังไปหน้า หรือตัดจากหน้าไปหลังเนี่ย นะ จะซีเรียสมากนะไอ้ฐานทรงตรงเนี้ยอย่าให้แหว่งนะ ครับอย่าเพิ่งไดนะครับลงเทคนิค ตอนไหนตอนผมแห้งเป่าให้แห้งแบบที่ช่างใหญ่ทำนี่แหละ นะ แค่นี้ฐานทรงมันจะเชื่อมคอนเนคกันนะ แล้วก็มาตรวจดูนะครับ เอาหน้าตรงครับ ตรวจดูนะครับว่าซ้ายขวาเท่ากันไหม วัดเลย วัดเลย ตรงนี้สำคัญจุดข้อต่อ ใครจะตัดได้คมกว่าใครจะตัดได้นุ่ม แล้วก็ซอฟเท่ากันด้วย หวีแยกออกเลยเนี่ย ผมมันจะเข้าไปกองยิ่งช่วงนี้มีอะไร มีมาสครับมีมาสหน้ากาก ทำให้อะไรการตัดผมยากขึ้นไปอีกเท่าตัว แต่เราก็ค่อยตัดนะครับเห็นไหม ข้อต่อตรงนี้เห็นไหมแล้วก็ต่อผมหน้าหูหลังหูเข้าหากันหวีล็อกไว้ แล้วก็ point cutting point point ตัดตรงช่วยด้วย ค่อยๆเล็มออกนะ แอบไปดูชะโงกดู ข้างหน้าลูกค้าด้วย ซ้ายขวาเท่ากันไหม ฝั่งนี้นิดนึง ตัดกลับไปกลับมาเนี่ย เห็นไหม หวีลากดูลากไปลากมา เสยไปเสยมาดูว่ามันเหลือไหม มันล้นไหมมันเกินไหม เกินอะไรเกินขอบทรงไหม ถ้าเกินอย่างนี้มันเกินใช่ไหมแล้วก็พอย แค่นี้ลูกค้าก็ทัดหูได้แล้วเนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเยอะแยะเลย แค่อะไรแค่ตัดความยาวออก1 เซน แล้วก็อะไรยกทุยขึ้นเห็นไหม เห็นความทุยไหม ยังไม่ได้ไดนะเห็นไหม แค่เป่าแห้งเฉยๆจำลองเหตุการณ์ว่า ลูกค้าเป่าแห้งอยู่บ้านเฉยๆอ่ะ ยังไม่ไดอ่ะยังไม่ได้เข้าร้านเสริมสวยนะ มันก็มีความทุยถึงอะไร ถึงพระรามสองแล้วเนี่ยมีความทุยมาเนี่ย ความทุยตรงนี้อาจจะเป็นทุยต่ำก็ได้นะ แต่ช่างใหญ่ ตัดทุยอะไรทุยกลางให้ลูกค้าได้ไป สวยๆได้3 เดือน ความทุยตรงนี้ช่างต้องเป็นคนออกแบบต้องเป็นคนเลือกให้ลูกค้านะ ลูกค้าก็ไม่รู้หรอกว่าเราของเขาจะทุยต่ำทุยกลางทุยสูงถึงจะเหมาะกับบุคลิกเขา หลักในการอะไร ในการออกแบบดีไซน์คืออะไร ผมตัวลูกค้าตัวเล็ก ตัวสั้น ตัวเตี้ยนั่นแหละ ให้ยกเป็นทุยสูงนะ สำหรับลูกค้าที่ตัวสูง ตัวโป่ง ให้ตัดเป็นทุยอะไร ทุยกลางหรือทุยต่ำนะ ครับถ้าไปตัดทุยสูงมันก็ยิ่งสูงไปอีกกันใหญ่นะ แค่นี้ นะครับตรงไหนหนา ลดตอมันออกตรงนี้ Dip point เข้าไป dip เข้าไป นะ point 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 เนี่ย point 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 เลย point ตรงไหนหนา หลังไม่หูหนานะ half scissor ออก นะครับ half ออก ระวังหูลูกค้าด้วย half ออก มันบวม ลดความหนามันออก เอา volume มันออกเห็น volume มันเนี่ย เอามันออกค่อยๆเอาออก ทำเฉพาะด้าน ขวากับด้านซ้ายนะด้านหลังใบหูนะครับนะ ค่อยๆฝึกมันไม่ยากหรอก ผมมันจะมีน้ำหนักนะครับการลงเทคนิคด้วยกรรไกรอ่ะ เห็น volume มันเนี่ยเอา volume มันออกนะมันมีการเติม volume นะ คือบางจุดต้องเติมเนื้อผมเข้าไป ก็เอาอะไรเอาเนื้อผมที่มีอยู่ในศีรษะเขานั่นแหละเติมเข้าไป นะครับ เติมยังไงก็คือ เราก็สไลด์น้อยลงหน่อยจุดไหนที่มันบกพร่องอ่ะ เพราะกะโหลกศีรษะแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกัน ทำไมเหมือนอ่ะ ก็หลายเผ่าพันธุ์มนุษย์ บางคนก็หัวแบนอย่างเช่นช่างใหญ่คนหัวแบนนะ ก็หาวิธีตัดให้มันทุยทีนี้ใช้ปัตตาเลี่ยนไร้สายนะเกา ครับ มุมกล้องนี้ครับ นะครับดูนะผมจะเกาให้ดูนะเกา นะครับ
ร้อน
นะเกา แต่งทรงไปด้วยแต่งฐานกรอบทรงไปด้วย นะครับจิกจิกจิกนะ นะ นะครับ สภาพผมของอะไร สภาพผมของลูกค้าเนี่ยเขาผมตรงธรรมชาติมันจะง่าย ต่อการขยับทุยนะครับเพราะว่าอะไรผมเขาไม่อยากโศก
โอ้หาผม
นะครับ นะ
มันหน่อย
ครับ
อ๋อมันน้ำมัน ผมส้มสวยนะ
แค่นี้
มันอยากโศกก็ผมสามเลย
นะ ก็สวยแล้วเนี่ย
แล้ว
สวยด้วย cutting นะไม่ใช่การไดนะ ไม่ใช่การจัดฉาก เนี่ย มันถึงจะไปสู้กับคู่แข่งเขาได้ นะครับคุณต้องตัดให้มันได้ ทุยแบบ ขึ้นมาแบบธรรมชาติเลยนะโชกขึ้นมาเลย
แล้วไม่หัวแดงตรงนี้
นะครับ ด้านข้างดูด้านข้าง มันเหลือลมแหลมลมแหลมแล้วก็ปัตเตอร์เลียนจิกๆช่วยด้วยนะ ช่วยด้วย นี่นะครับ มันเหลือใช่ไหมลมแหลมลมแหลมก็ปัตเตอร์เลียนจิกช่วยด้วย แค่นี้ นะหูก็อะไรหูก็กลางด้วยเห็นหูกลางไม่โผล่ไป ยกผมขึ้นหูจะกลางเลยแล้วก็ปิดไปซะ นะครับ ทีนี้เราก็จะยกผมเก็บรายละเอียดนะข้างบนนะครับเก็บยังไง เก็บที่ปลายๆผมนิดเดียวยกขึ้นมาแบ่งผมเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือฮอตชูใหญ่ๆนะก็ได้ ยกขึ้นมานะตัดตรงๆเลย พอยนิดนึง นะครับ ยกเชื่อม ยกเชื่อมเฉยๆโน้มมาด้านไหนโน้มมาด้าน หลังครับ โน้มมาหลังแล้วตัดไปตรง ซิกแซกไปนิดนึง โน้มมา ต้องการอะไรต้องการจะเก็บปลายออกนะครับตกแต่งแล้วก็อะไร ให้ปลายมันมีน้ำหนัก นะครับแล้วก็อะไร ส่องกระจกให้ลูกค้าดูนะครับ เห็นความทุยไหมครับ ถึงนู่นนะถึงพระรามสองความทุยอันนี้คือผมเป่าแห้งอยู่บ้านนะ ยังไม่ได้ใดนะผมแค่เป่าเฉยๆเห็นไหมเห็นความทุยไหม นี่เส้น graduation ความทุยยกขึ้นมาเนี่ย นะครับอยู่ยาวๆไปเลยถึงนู่นนะ กุมภา เทคนิคนะครับตรงเนี้ยชั้นที่หนึ่งไม่ต้องยกนะไม่ต้องงัดนะหมุนแปรงกลับมากลับออกมาเนี่ยหมุนออก เห็นนะเป่าเบาๆนะครับ เพื่อให้อะไรเพื่อให้ผมมันทิ้งธรรมชาตินะไม่ต้องไปงัดนะเดี๋ยวมันโก่งตัวอีกเราจะมางัดชั้นที่สองที่สามที่สี่นะ ไดให้มันอะไร ไดให้มันเกิดวอลลุ่มขึ้นมา ชั้นที่สอง ชั้นที่อะไรชั้นที่สาม แล้วก็ชั้นที่อะไร ชั้นที่สี่ เห็นไหมแค่นี้ มันเสยขึ้นมา พอเผาแห้งๆก็ไปเอาจริงเอาจัง วันนี้ใส่น้ำมันได้ไหมแม็กได้ไหม
ได้
ซูกี้นะ ผมก็หาแว็กนะครับเรสฟัน แว็กสีขาวนะกระป๋องสีดำ เอามาสัก1 เม็ดถั่วเขียวนะครับ เอามานวด ให้มันเกิดความร้อนที่ฝ่ามือ ให้มันละลายตัวหน่อยนะครับ อย่าให้มันเป็นก้อนนะ เขาเราเข้าไปกำ แล้วก็โกยๆมาหลังบ้านนะ ให้แว็กมันไปเกาะเส้นผมให้มันวิ่งตามนิ้วมือมาหน่อย นะครับหวีเขาเรียกว่าหวีปัดๆนะ แต่ทัดหูก็ทัดมาแค่นี้เอง นะ มันไม่ได้ยาก วันนี้นะครับขอขอบคุณนะครับคุณสุใช่ไหม คุณสุพระราม2นะครับ ที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอ สอนตัดผมลง YouTube นะครับก็ขอให้ อายุมั่นขวัญยืนกินอิ่มนอนหลับรอดพ้นจากโควิด-19 ฉีดวัคซีนแล้วขอให้แข็งแรงเหมือนเดิม ลูกหลานเฮงๆรวยๆครอบครัวก็รวยๆรวยอยู่แล้วขอให้รวยๆยิ่งขึ้นไป เขามาตรวจนะ ตรวจ ทำไมถึงต้องตรวจอ่ะ เพราะว่า เส้นผมมันโดนความร้อนมันจะคลายตัวขึ้นมานิดนึงนะ พอคลายตัวแล้วก็ตรวจดูมีไม่มี ถ้ามีก็เก็บนิดๆหน่อยๆนะครับ ตรงไหนไม่มีก็ข้าม นะครับข้ามไป ผมย้อนเอาออกนิดนึง นะครับเอาออกนิดนึง หวีโยกไปโยกมาดูว่ามันเกินมา มันเกินก็ตัดออกนะ อยากจะตัดผมกับช่างใหญ่โทรศัพท์จองคิวเข้ามานะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0819856234 0625483999 คิวนะครับ1 ชั่วโมงต่อ1คิวนะ 10 โมงถึง 5 โมงเย็น ร้านกำเนิดซาลอนก็ตั้งอยู่ปากซอย พหลโยธิน 52 ตรงข้ามตลาดยิ่งเจริญเขตสายไหมกทมนะครับ เดินทางรถไฟฟ้าก็มาลงที่สถานีสะพานใหม่ นะครับได้เลย BTS นะเดินเข้าซอยไม่เกิน50 เมตร ร้านอยู่ขวามือนะครับ เสร็จผมออกตรวจดูว่ามีขนอ่อนไหม มีไหมขนอ่อนไม่มีใช่ไหม ไม่มีก็ส่งแขกกลับบ้านวันนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย สวัสดีครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย